การถอดรากของเลขเหมือนนะครับ ก่อนอื่นน้องมาดูตรงนี้ก่อนนะ ถ้าสมมุติว่าครูมี x บวก x นะฮะ x บวก x มันก็จะได้ สอง เอ็กซ์ ถูกไหม x บวก x ได้ สอง เอ็กซ์ ทีนี้ ถ้าครูเปลี่ยน x เป็นตัวอื่นคือ เจ็ดสิบเอ็ดกำลังสองบวก เจ็ดสิบเอ็ดกำลังสองนะครับ น้องๆก็จะบวกติดเอาไว้เป็นอะไรครับ สองคูณเจ็ดสิบเอ็ดกำลังสองครูเรียกว่าหนึ่งก้อนบวกหนึ่งก้อนจะได้สองก้อนนะครับ ต้องใช้หลักการนี้ก่อนนะ ทีนี้มันเกี่ยวอะไรกับถอดรากดูเลย square root เจ็ดสิบเอ็ดกำลังสองบวกเจ็ดสิบเอ็ดกำลังสองครับน้อง จับบวกกันหนึ่งก้อนบวกหนึ่งก้อนได้สองก้อน สองก้อนแล้วดูนะครับเจ็ดสิบเอ็ดยกกำลังสองมันถอด root ได้เจ็ดสิบเอ็ดถูกไหม เลขสองติดไว้ข้างในครับถอด root เสร็จแล้ว ไม่ถึงสิบวินาที ลองดูอีกทีนึงอ่ะสมมติครูมีเลขเก้าสิบสามยกกำลังสอง บวกเก้าสิบสามยกกำลังสองครับ เหมือนเดิมฮะหนึ่งก้อนบวกหนึ่งก้อนได้สองก้อนของเก้าสิบสามกำลังสอง แล้วน้องๆก็ถอดรูทเฉพาะตัวที่มันมีกำลังสองพอดีได้เก้าสิบสามติดสองไว้ข้างในเก็ตไอเดียไหม ให้อยู่อีกตัวอย่างเดียวนะเลขยากๆนะครับถ้าเราไปเจอเก้าร้อยสิบเอ็ดกำลังสองบวกเก้าร้อยสิบเอ็ดกำลังสองเอาเลยครับลุย มันก็จะเป็นสองเท่าของเก้าร้อยสิบเอ็ดกำลังสอง ถอดรูทเฉพาะตัวที่กำลังสองได้เก้าร้อยสิบเอ็ดแล้วรูทสองนะ ง่ายๆนะครับมองให้มันเป็นก้อนก้อนบวกกันได้สองก้อนถอดเฉพาะตัวที่กำลังสองพอดี โอเคนะฮะ อันนี้ก็เป็นวิธีการถอดรากแบบเร็วๆลองไปฝึกดูครับ จบ